สวัสดีครับกลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ เผยโฉมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับตัว mg5 ใหม่ของ SAIC MOTOR ก่อนที่จะจัดแสดงในงาน Beijing Auto Show ในวันที่ 26 กันยาถึงวันที่ 5 ตุลาคมนี้นะครับ รูปลักษณ์ของรถรุ่นใหม่ การออกแบบตระกูลเจเนเรชันที่ 3 ของ MG ด้านหน้ามีความดุดันมากขึ้น กระจังหน้าออกแบบให้ลาดลงเล็กน้อย โดยมีเส้นโค้งที่ขอบ ซึ่งช่วยให้เกิดการจดจำได้มากขึ้น กระจังหน้ากว้างสีดำเงา ไฟหน้ารูปทรงแหลม Full LED มีความดุดันและดูสปอร์ตมากขึ้น มองไปมองมาก็เหมือน Predator เลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไงบ้าง ถ้ามองจากมุมด้านข้าง ตัวถังของรถเป็นสไตล์คูเป้4ประตู การออกแบบเส้นรอบเอวสองข้างก็เข้ากับคิ้วที่ยกขึ้น ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และขอบล้อแบบใหม่ที่เต็มไปด้วยความสปอร์ต ไฟท้ายเป็น Full LED มีแถบ 3 แถบเป็นแนวตั้ง ดูเพิ่มมิติความสวยงาม และท่อไอเสียคู่ ดูด้านท้ายแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับรุ่นพี่นะครับ คือตัว mg6 ในแง่ของมิติตัวรถนะครับ มีความยาว 4,675 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,842 มิลลิเมตร ความสูง 1,480 มิลลิเมตร และฐานล้อ 2,680 มิลลิเมตร ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็คาดว่าจะติดตั้งเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ ที่มีกำลังแรงม้าอยู่ 173 แรงม้า และเครื่อง 1.5 ลิตรธรรมดา มีกำลังแรงม้าอยู่ 120 แรงม้า ภาพรวมๆก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ออกแบบได้มีความสวยงามและสปอร์ตมากขึ้นเลยนะครับ บวกกับสีเหลืองที่มีความสวยงามโดดเด่น ก็ต้องมาดูกันอีกครั้งนะครับ ในวันเปิดตัววันที่ 26 กันยานี้ที่งาน Beijing Auto Show นะครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติม ทางเราจะมารายงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ